สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ดาก็จะมา นี่นะคะ มาบอกเทคนิคทำระบายชายทำยังไงนะคะเพื่อนๆนะคะ น่ารักไหมอ่ะ ดูดิ น่ารักเนาะ ดูดีเวอร์ มาค่ะ มาเริ่มกันเลย เพื่อน เพื่อนเย็บระบายมาก่อนตัดขนาด วัดความยาวของเนี่ย ว่ายาวเท่าไหร่ แล้วก็ตัดเส้นกุ้นออกมา ตัดเส้นกุ้นออกมา แบบนี้นะคะ เส้นกุ้นตัดสักประมาณ 2-3 เซนประมาณ 3 เซนกำลังดีนะ ไม่ให้เล็กมากไม่ให้ใหญ่มาก พอตัดเส้นกุ้นเสร็จ ระบายเราเย็บได้เรียบร้อยแล้ว ม้วนริมชายนิดนึงมันจะดูดีเนาะ ทีนี้เราก็มารีดนะคะเพื่อนๆ คือดารีดมาแล้วนะเนี่ย ทำไมถึงรีดเหรอ พอเรารีดแล้วมันเป็นอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนมันเป็นร่อง มันเป็นรอยให้เราเย็บ ได้ถูกขนาดว่าเราจะเย็บขนาดไหนเนาะ อย่างนี้นะคะเพื่อนๆนะ ทีนี้ดาก็จะมาเย็บใส่เดรสตัวนี้ ใส่เดรสน้องตัวนี้นะคะ น่ารักมาก จะเย็บใต้กระเป๋า แต่ก่อนเย็บดาจะชอล์กก่อน คือชอล์กโดยรอบเลย เดี๋ยวดาทำให้ดูเนาะ มาเย็บชายต่อนะเพื่อนๆ หลังจากที่เราชอล์กเรียบร้อยตรงนี้ใช่ไหมคะ ชอล์กเพื่อเป็นรอยนะ เราจะได้มาเย็บ แล้วเวลาเราเย็บเย็บริมๆนะเพื่อนๆ เลยผ้าขึ้นมานิดเดียวหนึ่งตีนผีเข็มเล็กๆนะคะ นำมาเย็บเลยจ้า เอาตัวชอล์กอยู่บนเอาตัวชอล์กนะคะ อยู่บนขอบผ้าพอดี เพื่อเราเป็น ร่องให้เราว่าเราต้องเย็บตรงไหนแค่นั้นเองนะคะเพื่อนๆ นี่ไง ข้อดีของการที่เรา รีดแล้วเรามาเย็บอ่ะ คือเราไม่ต้องพับเลย เราแบบสบายมากเลยอ่ะ เราก็แค่เย็บตามรอยที่เรารีดทับไว้แค่นั้นเอง นะคะเพื่อนๆ